ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะชีวิต Lifestyle by Bai Buriram นะคะเพื่อนๆวันนี้จะไปทำอะไรนะคะเพื่อนเนาะ วันนี้นะคะจะไปกินเลี้ยงนะคะวันเกิดเพื่อนนะคะไปปาร์ตี้วันเกิดพี่น้องนะคะบ้านเพื่อนคนไทยนะคะ คนอุดรนะคะสาวอุดรจอห์นเซนแลนด์นะคะเดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปงานปาร์ตี้นะคะเพื่อนๆดูว่าเราจะเอาอะไรไปบ้างนะคะ นี่นะคะเพื่อนพี่ใบก็จะมาเตรียมของนะคะเพื่อนๆที่เราจะเอาไปกินเลี้ยงนะคะเพื่อนๆนี่เนาะก็จะมีถังนี่นะคะเออ ก็สิมีอัน อันเขาเอิ้นอย่างกระเป๋านะคะกระเป๋าเก็บความเย็นนะคะเพื่อนเนาะพี่ใบจะใส่ไปในกระเป๋าใบนี้นะเพื่อนเออนี่เนาะเห็นปะ ใส่อัน อันไอซ์บล็อกนะคะ น้ำแข็งก้อนนะคะเป็นอันอันแผ่นน้ำแข็งก้อนนะคะเพื่อนในเพื่อความเย็นนะคะเพื่อนนี้เนาะ ใส่เบียร์ไปสามกระป๋องนะของสามีดื่มเบียร์นะ เพื่อนสามีดื่มเบียร์นะคะ นี่นะคะ เอ่อ Bundaberg นะคะ Bundaberg น้ำ ginger beer นะคะยี่ห้อ Bundaberg นะคะเพื่อน นี่ของพี่ใบนะคะกินน้ำแฟนตานะคะพี่น้องอืม ลืมลืมขวดน้ำนะคะลืมเอาน้ำนะคะ เอาน้ำไปขวดหนึ่งนะคะ แกจะดื่มน้ำด้วยนะคะพี่น้อง สามีก็จะดื่มน้ำด้วยนะคะเราก็เอาขวดน้ำแบบนี้นะคะเพื่อนเออ ไปนะคะ น้ำหนึ่งขวด พี่น้องน้ำหนึ่งขวดใส่ลงไปอุ้ยเต็มแล้วพี่น้อง ใส่เยอะเกินนะคะนี่เห็นไหมเพื่อนมันเต็มนะคะเพื่อนและอันนี้นะคะ ผลไม้นะคะเป็นแคนตาลูปนะพี่ใบปอกนะคะ ปอกแล้วแช่เย็นไว้นะคะเราจะเอาไป แบบนี้นะคะแล้วก็ไปซื้อ แชมเปญอีกขวดหนึ่งเนาะเพื่อไปฝากนะคะ นี่นะเพื่อนพี่ใบก็ใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นอันที่กัน มาให้น้ำแข็งมันละลายเร็วนะคะก็เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า condom condom เอ่อ condom นะคะเพื่อนเนาะเพื่อเวลาดื่มเบียร์ดื่มอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนให้มันเย็นนะคะ น้ำนะคะขวดน้ำนะคะเพื่อน ที่นี่จะจะจะใช้ขวดน้ำแบบนี้เนาะพี่ใบบ้านพี่ใบจะใช้แบบนี้เนาะเพื่อน เออ เราก็ รูดซิปรูดซิปนะคะพี่น้อง ง่ายๆนะคะอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนเวลาเราจะไปปาร์ตี้เราก็จะทำกันแบบนี้นะคะ เริ่มอ่าปาร์ตี้เริ่ม ประมาณ one o'clock นะคะเพื่อนนี่ใกล้สิฮอดเวลาเลยเห็นปะ พี่น้องนี่นะ นี่ เมียฝรั่งไปปาร์ตี้ปานเอาไปนานะคะเพื่อนกล้องเขาหน่อยนะคะนี่นะ เออ เห็นปะพี่น้อง เป็นอะไรง่ายๆนะคะเลยมาให้ดูนะคะนี่นอนเพื่อนขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะที่มี ให้พี่ใบดีๆตลอดมานะคะถ้าเกิดมีอะไรดีๆนะคะเดี๋ยวพี่ใบจะไปถ่าย วิดีโอที่ที่บ้านเพื่อนอีกนะคะเพื่อนนี่เนาะ เห็นปะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายวิดีโอที่โน่นอีกนะคะเพราะว่าจะต้องทำคลิปที่นี่ก่อนนะคะเผื่อไปที่โน่นแล้วมันทำคลิปไม่ได้นะคะเพราะว่ามันมีเพลงนะคะเพื่อนก็เลย ถ่ายคลิปว่าไปปาร์ตี้นะคะก็ไปปาร์ตี้อีหลีได้พี่น้องนะคะเดี๋ยวไปก่อนละเด้อนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย